สวัสดีครับ การทำ Digital Marketing เนี่ยนะเครื่องมือหรือแพลตฟอร์มโฆษณาเนี่ยนะมันมีหลายตัว แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นพิเศษนะมีความเก่งที่แตกต่างกัน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพูดเครื่องมือตัวหนึ่งนะที่สำคัญเลยนะสำหรับคนที่ขายสินค้า นะที่ราคาแบบสูงขึ้นมา ขายสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยนะเวลาที่เขาจะซื้อเนี่ยนะเขาจะต้องมีการแบบหาข้อมูล ใช้เวลาในการคิดนานๆ เปรียบเทียบรายละเอียด เปรียบเทียบว่าจะซื้อจากแบรนด์ไหน จะซื้อจากร้านไหนอย่างเงี้ยเนี่ยไอสินค้าในกลุ่มที่แบบราคาสูงเนี่ยนะหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านเนี่ยนะครับสินค้าในกลุ่มพวกนี้ลูกค้าเขาใช้เวลาในการคิด ใช้เวลาในการหาข้อมูล นะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ หรืออย่างธุรกิจที่เป็นแบบ บี ทู บี เนี่ยนะนะที่เราอาจจะขายสินค้าให้บริษัทให้โรงงานเป็นซัพพลายเออร์เนี่ยรับผลิตอย่างเงี้ยนะครับหรือจะขายวัตถุดิบไปไหมให้กับพวกบริษัทอื่น เครื่องมือให้กับพวกบริษัทอื่นอย่างเงี้ยนะ ไอสินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าที่เวลาลูกค้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการคิดใช่ไหมนะขอใบเสนอราคาเปรียบเทียบรายละเอียดอย่างเงี้ยนะบางทีก็ต้องเรียก ให้ทางเราเนี่ยเข้าไป present ไปนำเสนออย่างเงี้ยนะหมายเพราะเป็นธุรกิจแบบ บี ทู บี เนี่ยเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนตัดสินใจที่จะซื้อด้วยเนี่ยนะในการที่เขาจะต้องแบบเปรียบเทียบรายละเอียด เปรียบเทียบราคากับหลาย ๆ เจ้าเนี่ยนะเห็นไหมฝ่ายจัดซื้อเขาก็ต้องทำอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราขายสินค้าในกลุ่ม บี ทู บี เนี่ยนะ ขายธุรกิจด้วยกันเองเนี่ยนะครับเครื่องมือที่เป็น Google Search Ads ตัวนี้สำคัญมาก นะเราขายสินค้ามูลค่าสูงที่ลูกค้าต้องใช้เวลาในการคิดเยอะสินค้าในกลุ่ม บี ทู บี อย่างเงี้ยนะที่ลูกค้าก็ต้องแบบให้ใช้เวลาในการเปรียบเทียบหาข้อมูลตัดสินใจนานๆเนี่ยนะนะเขาจะต้องมีการค้นจาก Google อยู่แล้ว Google Search Ads นะแล้วแล้วข้อดีของไอ้เครื่องมือการตลาดที่เป็น Google Search Ads เนี่ยนะที่ว่าลูกค้าค้น Google ใช่ไหมชื่อสินค้าเราชื่อบริการเราเนี่ย นะเราจะต้องเจอไอ้ตัว ad โฆษณาของเราในผลการค้นหาของ Google เนี่ยเนี่ยสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นก็คือเรื่องความตั้งใจซื้อนะปกติเวลาที่เราทำไอ้การตลาดเนี่ยนะไอ้ลูกค้าเป้าหมายที่มาเห็น ad โฆษณาเราเนี่ย นะถ้ามาจาก Google Search เนี่ยมันจะเป็นลูกค้าที่มีความตั้งใจซื้อสูงจริงๆนะเพราะเขาค้น Google ใช่ไหมด้วยชื่อสินค้าหรือบริการของเราเลย นะครับ ซึ่งแตกต่างจากใน Facebook ใน ไอ จี นะหรือในโซเชียลมีเดียตัวอื่นนะครับ Twitter TikTok เงี้ยนะลูกค้าเนี่ยที่เขาอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจเข้าไปหาซื้อสินค้านะแต่เขาไปเล่นถูกไหม นะไปเล่น ไอ จี ไปเล่น Face อย่างเงี้ยเล่น TikTok เนี่ยดูเพลินๆแล้วก็เจอ ad โฆษณาเราขึ้นมานะลูกค้าในกลุ่มพวกนี้เนี่ยบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อสินค้าเรา แต่เขาโดนบังคับให้เห็นโฆษณาเราเนี่ยแล้วตัวโฆษณาเราสินค้าเราเราทำดีเขาก็เลยสนใจเขาก็เลยอยากได้นะครับนะแล้วเขาก็ตัดสินใจซื้อนะซึ่งมันก็มีจุดเด่นของมันเนี่ยเพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยข้อดีก็คือมันเข้าถึงคนได้กว้าง นะเข้าถึงคนได้แบบบ่อยได้ตลอดเวลานะเพราะว่า user เนี่ยหรือลูกค้าของเราเนี่ยใช้เวลากับโซเชียลมีเดียเยอะนะครับนะแต่แต่บางทีจุดด้อยของมันก็คือเรื่องความตั้งใจซื้อเนี่ยนะมันจะต่ำกว่า นะต่ำกว่าลูกค้าที่เราได้จาก Google Search ที่ว่าเขาค้นมาเลยใน Google เนี่ยนะค้นหาสินค้าเรามาเลย ทีนี้ไอ้ Google Search Ad เนี่ยนะ ที่เราจะทำการตลาดกับตัว Search Engine Google เนี่ยนะทำให้ลูกค้าที่ตั้งใจจะหาซื้อสินค้าเราเนี่ยนะเวลาเขาไปค้น Google แล้วก็เจอ ad เราในผลการค้นหาเนี่ยสิ่งแรกสุดที่สำคัญก็คือเราจะต้องคิดเรื่อง keyword นะหรือเขาเรียกคำค้นเนี่ยนะว่าลูกค้าที่แบบว่าตั้งใจหาซื้อสินค้าหรือบริการที่เราขายเนี่ยนะเขาจะค้น Google นะด้วย keyword คำว่าอะไรนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็คิดไม่ยากนะครับ นะเวลาที่เราคิด keyword เนี่ยนะเราก็คิดจากไอตัวชื่อสินค้าที่เราขายเนี่ยแหละชื่อสินค้าหรือชื่อบริการ นะคุณสมบัติของสินค้าเรานะหรือปัญหานะที่สินค้าเราสามารถไปแก้ไขให้ลูกค้าได้ปกติอาจารย์ก็จะคิดอย่างเงี้ยไม่ใช้ชื่อสินค้าก็ใช้ตัวคุณสมบัตินะหรือปัญหาที่สินค้าเราไปแก้ไขให้ลูกค้าได้นะครับนะ keyword คือคำคำค้นเนี่ยนะยกตัวอย่างนะ สมมติอาจารย์เป็นเซลล์นะขายรถ Toyota Alphard ขาย Alphard เนี่ยนะเพราะนั้นสิ่งแรกที่อาจารย์จะทำเนี่ยนะ อาจารย์รู้ว่าให้ลูกค้าอาจารย์เนี่ยเวลาเขาจะหาซื้อ Alphard เนี่ยเขาก็จะค้น Google ถูกไหมเนี่ยเพื่อหาเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบสเปคอย่างเงี้ยนะนะหาว่าจะซื้อศูนย์ไหนดีนะซื้อ dealer ไหนดีนะครับนะสิ่งที่อาจารย์จะทำก็คืออาจารย์ก็จะมา list keyword ทั้งหมด list คำค้นทั้งหมดเขียนรายการคำค้นทั้งหมดอะที่อาจารย์คิดว่าเฮ้ยคนที่จะซื้อรถ Alphard เนี่ยนะนะเขาจะใช้ในการค้นหานะใน Google นะครับ Google เองเนี่ยนะก็จะมีการเก็บข้อมูลสถิติ นะของผู้ใช้นะที่ใช้ Google ในการค้นหา นะไอ้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปใช้มันได้ นะครับอันนี้หน้าหน้าจอนี้ก็คือหน้าจอตัวเครื่องมือของ Google นะนะที่เราสามารถไปเช็คได้นะครับนะว่าเฮ้ยสินค้าที่เราขายเนี่ยเนี่ยชื่อสินค้าของเราเนี่ยเนี่ยมันมีคนค้น Google เนี่ยไอ้คำเนี้ยกี่ครั้ง Google มันจะมีเก็บข้อมูลตรงนี้เอาไว้ เนี่ยแล้วเวลาที่เราจะไป ทำโฆษณาเนี่ยนะทำให้คนค้น Google นะชื่อสินค้าเราเนี่ยเราสามารถเช็คค่า ad ได้ด้วยนะ Google เวลาคิดเงินนะค่าโฆษณาเรานะ Google Search Ad เนี่ยนะเขาจะคิดเมื่อคนค้น Google แล้วเห็น ad โฆษณาเราขึ้นมาแล้วคลิกที่ ad เรา นะนะเขาเรียก cost per click นะคิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อคลิกนะครับพอลูกค้าค้น Google ใช่ไหมนะครับชื่อสินค้าเราแล้วเห็น ad เราแล้วคลิกที่ตัว ad เราเราก็จะเสียเงิน นะซึ่งไอ้ keyword เนี่ยนะแต่ละคำเนี่ยนะเวลาที่ลูกค้าค้นเนี่ย ค่าคลิกมันก็จะไม่เท่ากัน นะมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ค่าคลิกอันนั้นเนี่ยมันมีการแข่งขันหลายคนไหมหลายธุรกิจไหมที่มาซื้อโฆษณาคำนี้ นะแล้วประมูลแข่งกันเท่าไหร่ นะครับเวลาที่เราไปซื้อโฆษณา Google Search Ad เนี่ยมันจะเป็นการประมูลค่าคลิกอะนะนะว่าเราจะประมูลว่าคนค้น Google เนี่ยชื่อสินค้าเราเนี่ยคำนี้ Toyota Alphard อย่างเงี้ยนะเอ้ยเราจะซื้อโฆษณาเท่าไหร่เนี่ย Google เขาจะให้เราแบบสามารถเสนอราคานะว่าให้คลิกหนึ่งเราจะยอมจ่ายกี่บาทแล้วเดี๋ยวคู่แข่งเราใช่ไหมเขาก็ต้องการแบบเฮ้ยมาซื้อโฆษณาคำนี้เหมือนกัน Toyota Alphard เนี่ยนะเวลาคนค้น keyword คำนี้เขาก็จะเสนอราคา นะซึ่งไอการเสนอราคาเนี่ยนะของแต่ละธุรกิจนะแต่ละคนที่ไปซื้อ ad Google นะของไอ้ keyword คำนี้เดี๋ยว Google มันก็จะดูว่าใครเสนอแพงกว่า มันก็จะเอาโฆษณาของคนนั้นขึ้นก่อนอยู่ด้านบน ใครเสนอราคาถูกกว่าก็จะอยู่ข้างล่างนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราไปซื้อโฆษณา Google Search เนี่ยนะ keyword แต่ละคำเนี่ยนะราคาก็ไม่เท่ากันนะเวลาที่ไปซื้อนะเราเสียเป็นต่อคลิกอะเนาะคนค้นแล้วเจอโฆษณาเราหนึ่งคลิกแล้วก็เสียเงินนะครับไอ้อย่างใน ในตัวอย่างเนี่ยที่อาจารย์ทำเนี่ยนะครับอาจารย์ก็คิดว่าให้คนที่จะซื้อ Alphard เนี่ย นะเขาน่าจะแบบค้น Google นะเนี่ยอย่างหาเปรียบเทียบราคาไงว่าให้ Alphard เนี่ยราคาเท่าไหร่เขาก็ค้นแบบ Alphard ราคาอย่างเงี้ยเนี่ยนะอาจารย์ก็ใส่ keyword เข้าไป เนี่ยตรงนี้มันจะมีให้เราสามารถเช็คได้นะว่าเฮ้ยคำที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยชื่อสินค้าเราเนี่ยเวลาคนค้นคำนี้เนี่ยนะสถิติของคำนี้เนี่ยนะ Google มันจะเก็บสถิติปริมาณการค้นในแต่ละเดือน เก็บสถิติค่าคลิกด้วยว่าเฮ้ยเวลาจะซื้อโฆษณาคำนี้เนี่ยเราจะต้องเสียเงินประมาณกี่บาทต่อคลิกนะเราก็สามารถใส่คำของเราเข้าไป นะครับอย่างนี้อาจารย์ก็ใส่คำว่า Alphard ราคาเข้าไป นะพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว Google มันก็จะขึ้นมาบอกว่า คำว่า Alphard ราคาเนี่ยนะมีการค้นหารายรายเดือนโดยเฉลี่ยเนี่ย นะครับ นะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ครั้ง ในหนึ่งเดือนเนี่ยมีคนเปิด Google ขึ้นมานะแล้วก็ค้น Google คำนี้เลยนะ Alphard ราคาเนี่ยนะเดือนหนึ่งประมาณ สองพันสี่ร้อย ครั้ง นะแล้วค่า ค่าคลิกมันเนี่ยนะ เวลาที่เราจะไปซื้อโฆษณาคำนี้กับ Google นะทำให้คนค้น Google คำว่า L Alphard ราคาเนี่ยแล้วเจอเว็บเราอยู่ข้างบนเนี่ยนะในผลการค้นหาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาท เนี่ยตรงนี้มันก็จะขึ้นราคาบอกมานะซึ่งไอ้ไอ้ราคาตรงนี้นะที่เป็นค่าคลิกเนี่ยนะนะหรือเขาเรียกว่าราคาเสนอนะครับนะมันไม่ได้แปลว่าเราจะเสียเท่านี้เป๊ะๆนะนะแต่มันจะเป็นการประเมินมาให้เราว่าเนี่ยถ้าเราจะซื้อโฆษณาคำว่า Alphard ราคาเนี่ยนะนะเราจะเจอ ทำให้ลูกค้าเห็น ad เราอยู่ด้านบนในผลการค้นหา Google เนาะนะครับเลยต้องเสียประมาณนี้สิบสอง บาท นะครับแต่เดี๋ยวมันมีเทคนิคในการทำให้ค่าคลิกถูกลงด้วยนะ Google เนี่ยเวลาเขา จัดอันดับนะว่าเว็บไหนจะอยู่ข้างบนเว็บไหนจะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะในผลการค้นหาของ Google เนี่ย นะเขาจะดูเรื่องคะแนนคุณภาพด้วย นะ Google เขาจะมีการให้คะแนนด้วยนะเวลาที่เราไปซื้อ ad โฆษณากับ Google อะนะทั้งการให้คะแนนวิธีการตั้ง ad นะทั้งการให้คะแนนตัวเว็บเรานะครับตัวหน้าเว็บของเราเนี่ยที่เราเอาไปทำโฆษณากับ Google เนี่ยนะเขาจะให้คะแนนมานะถ้าเราทำคะแนนได้สูงเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะลดค่าคลิกตรงนี้ให้ถูกลงได้ นะครับทีนี้ไอ้ไอ้เครื่องมือตัวนี้นะเครื่องมือวิเคราะห์ keyword เนี่ยนะ Keyword Planner เนี่ยนะ ที่มันมีประโยชน์อีกเนี่ยนะ นะครับนอกจากมันบอกสถิติการค้นต่อเดือนนะบอกค่าคลิกเรานะว่าต้องเสียเงินประมาณกี่บาทเนี่ยนะครับ นะมันจะแนะนำ keyword เพิ่มเติมให้เราด้วย นะว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยนะที่สนใจซื้อสินค้าเราเนี่ยนะ นะเวลาเขาค้น Google เนี่ยนอกจากไอตัว keyword ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย Alphard ราคาเนี่ยนะมันมีคำไหนอีกนะเนี่ยมันจะขึ้น keyword ใช่ไหมเนี่ยแนะนำเพิ่มเติมขึ้นมา เนี่ย Alphard มือสองอย่างเงี้ยเห็นไหมค้นต่อเดือน สามพันหกร้อย ครั้ง ค่าคลิกก็ถูกลงมาเหลือแค่ห้าบาท นะครับ สมมุติอาจารย์ขายทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะนะครับมีทั้งรถใหม่นะมีทั้งรถมือสองด้วยเนี่ยนะ keyword คำนี้อาจารย์ก็เลือกมาใช้ได้นะเราค่าโฆษณาก็ถูกกว่านะครับ นะนะลูกค้าบางคนค้น Google ก็พิมพ์เต็มๆเลย Toyota Alphard ราคา นะครับอันนี้ก็ค้นต่อเดือน สองพันเก้าร้อย นะค่าคลิกก็ประมาณ ยี่สิบ บาท อันนี้ก็แพงขึ้นมานะนะครับ นะ Toyota Alphard มือสองอย่างเงี้ยนะครับค้นต่อเดือนได้ไหม หนึ่งพันสามร้อย นะครับค่าคลิกอยู่ที่ประมาณ แปด บาท นะเวลาที่เราไปซื้อโฆษณา Google Search เนี่ยนะเดี๋ยวเขาก็จะให้เราใส่ keyword เข้าไปว่าเราจะทำโฆษณาคำไหนบ้าง นะแล้วมันมีเทคนิคในการตั้ง keyword แบบพิเศษด้วยที่จะทำให้เราเสียเงินถูกลงอย่างเงี้ยได้กลุ่มเป้าหมายคนที่เห็น ad เราเป็นคนที่ตั้งใจซื้อสูงขึ้นมาอย่างงี้ด้วยนะครับ keyword แต่ละคำเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าคลิกให้ไม่เท่ากันได้นะอย่างคำว่า Alphard มือสองเวลาเราไปตั้งค่าคลิกเราก็เสนอราคาให้ถูกหน่อย นะเพราะว่าใน ในตัวเครื่องมือตัวนี้ Google มันก็บอกเราว่าไอ้ค่าคลิกมันอยู่ประมาณแค่ ห้าจุดแปด บาท นะแต่ว่าถ้าเราจะไปซื้อ keyword คำว่า Toyota Alphard ราคาเนี่ยนะก็ต้องเสียแพงขึ้นถูกไหมเป็น ยี่สิบ อย่างเงี้ยเราก็ปรับค่าคลิกได้ของแต่ละคำนะอันนี้เขาก็มีแนะนำคำเพิ่มเติมเนาะเนี่ยมีอย่าง Alphard ที่พิมพ์เป็นภาษาไทยก็มีใช่ไหมพฤติกรรมลูกค้าบางคนเวลาเขาพิมพ์ Alphard เขาพิมพ์เป็นภาษาไทย Alphard ราคาเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะมีการค้นต่อเดือนเนาะค่าคลิกก็ สิบสาม บาท เนี่ยเห็นไหมลูกค้าบางคนก็พิมพ์เป็นภาษาไทยอันนี้เลย Toyota Alphard เห็นไหมภาษาไทยเนี่ยนะราคาเนี่ยแปดร้อยแปดสิบเนี่ยนะมันก็จะขึ้นคำแนะนำขึ้นมาอีกนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำเราจะต้องเขาเรียก research keyword นะวิจัยนะหรือหาความเป็นไปได้ทั้งหมดของ keyword ที่ว่าลูกค้าเราเนี่ยลูกค้าของเราเวลาเขาตั้งใจจะหาซื้อสินค้าที่เราขายเวลาเขาไปค้น Google เนี่ยเขาจะค้น keyword คำว่าอะไรบ้าง เนี่ยเราดูได้หมดเลยแต่ละคำก็จะมีปริมาณค้นหาเนี่ยในแต่ละเดือนไม่เท่ากันค่าคลิกก็ไม่เท่ากัน นะครับสมมุติอาจารย์เปลี่ยนจาก Alphard ราคาเนี่ยนะเอาเป็นแค่คำว่า Alphard เฉยๆเลย นะดูซิว่าเอ๊ะมันมีลูกค้าที่ค้นแบบ Alphard เฉยๆเลยอย่างเงี้ยนะครับกดดูผลลัพธ์อย่างเงี้ยนะ อันนี้ถ้าเป็น Alphard เฉยๆเลยนะนะครับเนี่ยอันนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ครั้ง เนี่ยราคาก็ประมาณ สิบห้านะสิบห้า บาท นะครับ Alphard สองพันยี่สิบ อย่างเงี้ยลูกค้าเวลาซื้อรถบางทีเขาก็ระบุปีตอนที่ค้นหาเลยถูกไหมเฮ้ยอยากได้ Alphard ปีไหนอย่างเงี้ยนะนะครับก็ค้นพันพันเก้าร้อยครั้งต่อเดือนนะนะค่าคลิกประมาณ สิบสอง บาทนะเครื่องมือตัวนี้มีประโยชน์นะครับ วันไหนเวลาที่เราทำโฆษณา Google Search เนี่ยนะเราต้องไปใช้เครื่องมือตัวนี้ในการแบบวิจัย keyword ทั้งหมดเลย ว่าให้ลูกค้าที่จะซื้อสินค้าที่เราขายเนี่ยมันมีการค้นคำว่าอะไรบ้างคำค้นคำค้นแต่ละคำเนี่ยมีปริมาณการค้นหาต่อเดือนกี่ครั้ง นะค่าคลิกเท่าไหร่ นะนอกจากนี้ Google มันยังบอกแนวโน้มด้วยนะเราจะเห็นว่าถัดจากไอ้ปริมาณการค้นหาเนี่ยมันจะมีเป็นกราฟขึ้นมาเห็นไหมถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงกราฟตัวนี้นะมันจะบอกเราด้วยนะว่านะ เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยนะมันมีสถิติย้อนหลังบอกเราเนี่ยเมษา สองพันยี่สิบเนี่ยนะนะการค้น keyword เนี่ยที่เป็น Toyota Alphard เนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ย แปดพันหนึ่งร้อย ครั้งนะ นะครับ เนี่ยตอนพฤษภาเนี่ยนะ สองพันยี่สิบเนี่ยค้นอยู่เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยตอนมิถุนาใช่ไหมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีสถิติบอกเรา เราก็ดูแนวโน้มได้นะว่าเฮ้ย keyword คำนี้เนี่ยแนวโน้มการค้นหาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับสำหรับบางสินค้าเนี่ยมันก็จะมีเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับสินค้าบางอย่างขายดีเห็นไหมช่วงหน้าร้อนอย่างแอร์อย่างเงี้ยมันก็จะแนวโน้มการค้นหาก็จะเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมช่วงแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยการค้นหาก็ลดลงอย่างเงี้ยนะเราก็ดูได้นะเวลาที่เราทำการวิจัย keyword นะหารายการ keyword ทั้งหมดออกมาเนี่ยนะเนี่ยที่เราคิดว่าให้ลูกค้าเขาน่าจะแบบใช้ในการค้น Google เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมีการจัดลำดับความสำคัญของ keyword ด้วยนะว่า keyword คำไหนเป็น keyword ที่ลูกค้าค้นแล้วมีโอกาสซื้อสินค้าเราสูง keyword คำไหนลูกค้าค้นแล้วซื้อสินค้าเราต่ำอย่างเงี้ยนะ คำไหนที่มีโอกาสซื้อสูงเราก็ต้องแบบเลือกคำพวกนั้นมาทำโฆษณาอาจจะตั้งราคาเสนอให้แพง นะ keyword คำไหนที่แบบให้โอกาสซื้อต่ำเราก็อาจจะไม่ต้องเลือกมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับเวลาที่เราทำโฆษณา Google Search Ads นะเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์ keyword ทั้งหมดแบบนี้ นะครับมาเช็คจำนวนการค้นหาในแต่ละเดือนใช่ไหมของแต่ละคำว่าให้คำนี้นะ นะเดือนหนึ่งมีคนค้นกี่ครั้งคำนี้ค่าคลิกเท่าไหร่ นะแล้วเดี๋ยวมันจะใช้ในการแบบประเมินยอดขายคร่าวๆได้ด้วยนะ นะเพราะปริมาณการค้นหาเนี่ยของแต่ละคำเนี่ยก็แปลว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมีคนสนใจใช่ไหมสินค้าเราเนี่ยนะที่เขาไปค้น Google เนี่ยเท่าไหร่ดูไหมคำนี้นะ คำนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมสามารถแบบ วิเคราะห์ได้ด้วยนะว่าให้คนที่มันสนใจจะซื้อเนี่ยสินค้าเราในแต่ละเดือนเนี่ยมันน่าจะมีมีปริมาณคนประมาณเท่าไหร่ เนี่ยจากนั้นเราก็สามารถแบบประเมินยอดขายคร่าวๆได้อีกนะว่าให้สมมุติว่าสินค้าเราเนี่ยเนี่ยไอตัวชื่อสินค้าที่เราขายใน keyword ที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าของเราเนี่ยนะเออมันมีคำค้นรวมทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่สมมติมีอยู่ประมาณสัก แปดหมื่น เนี่ยในแต่เดือนเนี่ยมีคนค้นใช่ไหมตัวชื่อสินค้าเราคำที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าเราประมาณสัก แปดหมื่น ครั้งเนี่ยนะครับเราก็ประเมินยอดขายได้ว่าเฮ้ยถ้า เนี่ยเราทำให้เว็บเราไปอยู่ในผลการค้นหา Google นะเราก็รวมใช่ไหมปริมาณการค้นหาของแต่ละคำเนี่ยรวมเข้าด้วยกันเนี่ยนับรวมเข้าด้วยกันเนี่ยนะคำนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คำนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน คำนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เงี้ยรวมเข้าด้วยกันมันก็จะได้ไอ้ปริมาณการค้นหารวมหลายๆคำ นะแล้วก็มาประเมินคร่าวๆได้ว่าเฮ้ย ในแต่เดือนมันมีคนสนใจสินค้าเราเท่านี้เห็นไหมประมาณสัก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เนี่ยนะที่ค้น Google นะเออแล้วเราก็ลองคิดดูว่าเฮ้ยสมมติถ้าสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อ เห็นไหมในแต่เดือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อเนี่ยนะนะ แปดหมื่น เนี่ยไหมค้นนะ แล้วมีแบบเจอ ad เราในผลการค้นหาเข้ามาที่เว็บเรานะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ค้นแล้วจะเข้ามาที่เว็บเราหรอกบางทีก็อาจจะเข้าไปที่เว็บคู่แข่ง นะมันขึ้นอยู่กับการเขียน ad เราด้วยนะเดี๋ยวจุดสำคัญอีกอันนึงที่จะทำให้ คนมันเข้ามาที่เว็บเราเยอะนะเวลาค้น Google ก็คือข้อความโฆษณาที่เราเขียนเราต้องเขียนให้ดี นะครับเนี่ยต้องมีการแทรกพวกจิตวิทยาการโน้มน้าว เนี่ยมีการใช้คำขาย เนี่ยที่โดดเด่น เนี่ยที่มันดูแตกต่างจุดขายที่เป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะเข้าใจลูกค้าจริงๆก่อนด้วยว่าให้ลูกค้าที่มันจะซื้อสินค้าเราเนี่ยเขาอยากเห็นคำขายอะไรนะครับเขาจะสนสนใจคำขายอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะไหนพวกนี้ก็สำคัญมากนะเพราะถ้าคำขายที่เราเขียนบรรยายเนี่ยตัวโฆษณาเราดีเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะคลิกเข้ามาที่เว็บเราก่อนคู่แข่งก็จะสูงขึ้นเราก็จะมีโอกาสปิดการขายได้มากกว่านะครับ หรือบางทีเราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งอีกเนาะว่าให้คู่แข่งเขาเขียนคำขายยังไงเขาจัดโปรแบบไหนเห็นไหม เราเขียนสู้เขาได้ไหมนะถ้าเราเขียนสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องไปแก้มันทำให้ดีขึ้นนะครับ นะเพราะเวลาลูกค้าเขาค้น Google เนี่ยนะมันเป็นคนที่ตั้งใจหาข้อมูลเป็นคนที่เปรียบเทียบเยอะ นะครับนะเขาถึงมาค้น Google หาข้อมูลแล้วเวลาเขาสินค้าถ้ามูลค่าสูงอย่างเงี้ยขายรถขายบ้านเป็นธุรกิจแบบ บี ทู บี เนี่ยลูกค้าเขาเปรียบเทียบอยู่แล้วเขาไม่ได้ดูแค่เจ้าเดียวนะเขาดูหลายๆที่เทียบกันที่ไหนที่แบบโดดเด่นกว่าเนี่ยทำให้เขามั่นใจได้มากกว่าว่าซื้อกับที่นี่ดีกว่าอย่างเงี้ยนะนะครับทั้งความคุ้มค่านะหรือบริการในเรื่องอื่นอย่างเงี้ยความจริงใจในการขาย นะครับ จุดเด่นของสินค้า นะถ้าถ้าพวกรถนี่บางทีมันก็เหมือนกันแหละไม่ไม่ว่าจะซื้อกับที่ไหนก็อาจจะเหมือนกันแต่ในแง่ของการให้บริการเห็นไหมโชว์รูมของเราอย่างเงี้ยนะนะคุณภาพของของรถเราอย่างเงี้ยถ้าเราขายแบบมือสองเงี้ยนะบริการหลังการขายก็ว่าไป นะครับเดี๋ยวพวกนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์อีกเห็นไหมลูกค้าเวลาค้น Google ปุ๊บเห็น ad เราเข้ามาที่เว็บเราแล้วข้อมูลในหน้าเว็บเราเราก็ต้องทำให้ดี นะดีกว่าคู่แข่งทำให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเกิดความมั่นใจยิ่งขึ้นถูกไหมอยากได้สินค้าอยากซื้อจากร้านเรามากขึ้นอย่างเงี้ยนะเกิดความเชื่อมั่นยิ่งขึ้นเนี่ยไหมเชื่อว่าซื้อจากของเราเนี่ยนะนะซื้อแบรนด์เรานะซื้อจากร้านนี้เนี่ยร้านของเราเนี่ยซื้อจากบริษัทของเราเนี่ยมันดีกว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องมีคอนเทนต์พวกนี้อยู่ในหน้าเว็บเราแต่วันนี้อาจารย์ก็มาแนะนำ ตัวนี้แล้วกันนะ Google Search Ads แล้วก็ ลองให้ดูเรื่องการวิจัย keyword เนี่ยนะวิเคราะห์ keyword เนี่ยนะนะ Google มันมีเก็บ Data พวกนี้อยู่แล้วเราสามารถเข้าไปเปิดดูได้นะครับนะถ้าใครขายสินค้าในกลุ่มที่แบบราคาสูงขึ้นมา ลูกค้าต้องใช้เวลาในการคิดเยอะๆนะหาข้อมูลเยอะๆเนี่ยนะนะครับ Google Search Ads เนี่ยสำคัญมากนะครับพวกธุรกิจแบบ บี ทู บี อย่างเงี้ยก็แน่นอนลูกค้าใช่ไหมฝ่ายจัดซื้อของพวกบริษัทต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งบางทีเจ้าของก็หาซื้อเองถูกไหมของบางอย่างก็คืออาจจะเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารก็หาเลยนะเพราะว่าเขาก็ต้องการแบบเช็คด้วยอย่างเงี้ยนะบางทีให้ให้เจ้าหน้าที่ใช่ไหมให้ลูกน้องทำเนี่ยนะครับบางทีก็อาจจะอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าราคาที่ได้มันดีที่สุดจริงไหมอย่างเงี้ยนะเนี่ยเขาเนี่ยบางทีถ้าสินค้านะครับที่จะสั่งเข้าบริษัทอันนี้เนี่ยมันมูลค่ามันสูงเนี่ยแล้วมันมีเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเนี่ยนะเนี่ยถ้ามันเกิดการผิดพลาดเนี่ยเงินที่จ่ายไปนะครับอย่างสมมติสั่งเป็นเครื่องจักรเข้ามาใช้ในไลน์ผลิตสินค้าอย่างเงี้ยนะถ้าเครื่องมันไม่ดีจริงเครื่องมันมีปัญหาซัพพลายเออร์ที่แบบจ้างมาสมมติสั่งพวกวัตถุดิบมันมีปัญหาอะไรเงี้ยนะนะทุกอย่างมันก็ผิดไปหมดเลยถูกไหมนะเพราะนั้นบางทีมันก็ไม่ใช่แค่ฝ่ายจัดซื้อที่เขาหาอย่างเดียวหรือคนที่มีหน้าที่ในการหาซื้อสินค้าเข้าบริษัทหาอย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะคนที่เข้ามาเจอเราก็อาจจะเป็น manager อาจจะเป็น ซี อี โอ อาจจะเป็นเจ้าของด้วยเป็นผู้บริหารด้วยอย่างเงี้ยนะครับ Google Search Ads ก็สำคัญอยู่แล้วแล้วจุดที่มันสำคัญที่สุดก็คือไอ้เครื่องมือการตลาดที่เป็น Google Search Ads เนี่ยคือมันได้คนที่มีความตั้งใจซื้อสูงจริงๆนะเพราะนั้นมันก็จะมีโอกาสในการปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะเวลาเขาเข้ามาเจอ ad เรานะครับโอเคนะไปลองดูนะครับ